สวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่เอกชัยนะครับเจ้าของคนใหม่นะครับและเป็นคนแรกนะสำหรับอันติสรุ่นนี้ <laughs> เกือบมาไม่ทันเช่นเดียวกันนะครับเป็นคนแรกอนุมัติคันแรกแล้วครับเขาจะมีรางวัลให้จับแล้วเขาก็จะมีรางวัลอะไรข้างในนะครับตัวนี้
Eagle double G.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับส.ศักดานะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยนะครับช่วงนี้นะครับช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับเราก็ in trend นะครับเข้ากับเทศกาลนะครับปรับตัวตามเทศกาลนะครับสำหรับเทศกาลตรุษจีนนะครับวันนี้นะครับเราจะมีการส่งมอบรถยนต์คันใหม่ให้กับลูกค้านะครับลูกค้าจัดสัญญาผ่านทุกอย่างเคลียร์กันเรียบร้อยนะครับเอกสารครบสัญญาอนุมัติแจ้งประกันเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการส่งมอบนะครับซึ่งความพิเศษในวันนี้นะครับก็คือคนที่ซื้อและจองรถกับร้านมงคลคาร์เซ็นเตอร์ในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับเรามีการนะจับแจกนะครับอั่งเปานะครับลุ้นโชคนะครับคือโชคดีทุกคนที่ซื้อรถกับเราโชคดีทุกคนแต่ว่าจะได้มากได้น้อยได้อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเดี๋ยววันนี้เราไปส่งมอบรถกันก่อนครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่เอกชัยนะครับเจ้าของคนใหม่นะครับและเป็นคนแรกนะสำหรับอันติสรุ่นนี้ <laughs> เกือบมาไม่ทันเช่นเดียวกันนะครับเป็นคนแรกอนุมัติคันแรกแล้วก็ปล่อยคันแรกวันแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับพี่เอกสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบรถนะครับส่งมอบหนี้คันใหม่ให้กับพี่เอกกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราฟังเสียงจากพี่เอกนิดนึงว่ารู้จักร้านเราได้แบบไหนยังไงทำไมถึงได้ตัดสินใจซื้อรถแบบปุ๊บปั๊บรวดเร็วภายในวันสองวันได้รถเลยนะครับสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่เอกครับ
พอดีผมได้มีโอกาสเข้ามาทำธุระในเมืองอุบลนะครับ แล้วก็เผอิญกับจังหวะที่กำลังที่จะมองหารถใช้ อ่า พอดีครับก็เลยวิ่งเลยมามามาเห็นเต็นท์ก็เลยแวะเข้ามาดูครับ พอดีก็มาเจอเซลล์อ่าแนะนำแล้วก็ได้มีโอกาสได้ปรึกษาหลายๆอย่าง ก็คือเซลล์เขาก็แนะนำดีครับ อ่า ก็เลยได้มาดูรถดูอะไรพวกเนี้ยก็โอเคตรงตามสเปคตามอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยได้ตกลงก็น่าจะเป็นจบที่คันนี้ครับ จากที่คุยกับเซลล์กับอะไรแล้วนะครับ
ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกจากใจของลูกค้านะครับก็คือมีการพบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเงื่อนไขกันนะครับหลังจากนั้นก็ไม่นานก็ตัดสินใจไม่นานไม่ใช่ไม่นานหรอกวันเดียวนะ <laughs> ตัดสินใจเป็นหนี้ภายในวันเดียวนะครับก็สัญญาอนุมัติเรียบร้อยนะครับสัญญาซื้อขายเราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับประกันแจ้งเรียบร้อยและที่สำคัญช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเรามีสัมมนาคุณพิเศษนะครับจากทางบอสใหญ่ของเรานะครับได้อนุมัติกิจกรรมสัมมนาคุณให้กับลูกค้านะครับจับแจกอั่งเปาลุ้นโชคนะครับรับปีใหม่ของจีนนะครับหรือพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและก็ชาวจีนทั่วโลกนะครับช่วงนี้เราก็มีโอกาสให้พี่เอกได้ลุ้นเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราเชิญพรีเซนเตอร์เราหน่อยครับ <laughs> เขาจะมีรางวัลให้จับแล้วเขาก็จะมีรางวัลอะไรข้างในนะครับตัวนี้
โอ้ได้ฟรีเคลือบแก้วหนึ่งวัน
โอ้ นัดเข้ามาเคลือบแก้วอีกทีนึงใช่ไหมโอเคก็ได้คุณผู้ชมนะครับบรรยากาศเรียบง่ายนะครับไม่มีอะไรก็คือเราเนี่ยนะครับการส่งมอบรถของเราเนี่ยนะครับนอกจากเราส่งมอบให้แล้วนะครับลูกค้าจับได้รางวัลฟรีขัดเคลือบแก้วนะครับไม่ใช่ขัดสีนะคือขัดสีเราขัดอยู่แล้วทุกคันนะครับเราขัดทั่วไปแล้วแต่นี่ก็คือการเคลือบแก้วบำรุงรักษาสีรถยนต์ให้อยู่คงทนคงนานนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ไปถ่ายภาพนิ่งส่งมอบรถให้กับพี่เอกกันนะครับแล้วมาดูอยู่บรรยากาศรอบคันกันอีกทีหนึ่งครับผม
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เฮงเฮงเฮงเฮ้